ขาดแล้ว
โอ้ยก็บอกพึ่ง อย่าเหยียบ เหยียบอะไร มันจะเป็นเหยียบได้ปะ
สบายด
สบายีดีทุกคน
ทักทายสบายดีพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องออกมาหาปูหาปลาอยู่น้องพี่น้องเอ้ยอยู่น้องผู้เจ้าเนาะบ่ได้ไปทางใดเสียกันพ้นบ่ไรไอ้คิดว่ามองเลย
สบายดีทุกคน เจอกันพ้น
โอ้โห คิดว่ามอง คิดว่าตึกแฮบ่ได้ก็สิกลางมองเนาะบัดที่นี้มันเป็นเสียกันพ้นไปเข้าไปทางในเลยถือครับไปไหน
ชื่ออะไรคะ
เฮ้ยมันก็ขาดบ่แหละเออไปไปไป
อืมขาดละ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวมานำเลย
มันบ่ยากหรอกขาดบ่แล้ว อืมจอมทำลายพวกนี้มากับทีมงาน สาวๆพี่น้องมื้อนี้ก็ จักสิได้หรือบ่ดอกหาวขนาดเรื่องชื่อเพิ่นหาวนะเบิ่งแต่นั่งรถนะว่าพี่น้องเอ้ย <laughs> ดื้อบ่ดื้อเบิ่งเอา ดื้อขนาด
มันถูกว่าเห็นกระดิ่งนะ
แหประมาณ
เฮ้กระดิ่งในกรณีนะขึ้นใหญ่ได้นะ
หึ
พอพี่ดิ่งเลยนะ อันนั้นก็สีของสีเขียว
เกาะน้ำมักจับอีกซะเนาะ
น้ำก็สีเขียว
ฝนตกแล้วมันเขียว
เออ
ฝนตกแล้วถึกแดดแล้วมันเขียว
ธรรมศาสตร์ไอ้ก็เขาเอ่นว่าธรรมศาสตร์
นี่มันบ่อนอยู่นะ
เขาเอ่นว่าธรรมศาสตร์
บ่อนอยู่ ปลาเก่าก็ยังหลายอยู่พี่น้องแต่ว่าตึกก็บ่ค่อยถึกดอกส่วนหลายมันสิถึกเบ็ดเวลาเรามาตกเบ็ดเอา
นี่ที่ขนาดนี้นะ
แต่ว่าเห็นบ่อนอยู่จังซี่นะปลาใหม่อีพ่อเราปล่อย
อ่ะปวดเหี่ยวเด้ก็
ปวดเหี่ยวเด้ เอาถือกล่องไปถ่าย เอฟ ซี มึงเนี่ยว่าเหี่ยวนั่นเด้เออสลอยคือพี่น้องโอ้
บ่แม่น
ไล่ปลาไปเบิด
ก็ผมว่าวิธีเจ๊แค่แบบใหม่
ตึกหรือหวาน
มีแต่ปลาซิวเลย
ห้าวซ่าๆแล้วมันจึงตึกจึงติด
ร้องแฮปปี้แต่ปลาซิว
เออได้ปลาซิวก็เอา
นี่ไปสั่งมันกันเลย
ไปยังไงมี มาแต่ไส ยิ้มอย่างเดียว พี่อ้ายว่าขึ้นมาแต่หน้านะพี่น้อง
ถึงไม่ได้เตาแล้วสิ
มาแต่เตาบ่โอ้มีมีมีธุรกิจแล้วได้เนาะ <laughs> เฮ็ดธุรกิจพี่น้องเอ้ยธุรกิจบ้านเฮาก็คือเฮ็ดเตา เตาถ่าน
ถือบางอ้อมาห้อย ได้มาห้อยเหมือนได้เนี่ย
บ่ถือกอีหยังจักโตสาวร้อยหาวขึ้นมา เบิ่งหน้าตาก็ฮู้พี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ส่งสิมาน
โอ้ยก็ มันทำได้ทำได้โอ้ยก็
อันใดได้บ่ นกมันมาถากินน้ำ งอยกุกกิก ได้จักสิใส่ใส่บ่ได้เอาคุมานำเนาะ
โอ้ยยังได้เลยก่อน
ให้มันได้ซะก่อนบ่
เออไม่อยากดอก บัวเด้
จะเฮ็ดเตาอยู่ใช่ไหม
เอา
เออเตาอยู่ในอันพายบ่เฒ่านี้
ลงไป
ในพายบ่เฒ่านี่ก็ยังหลายได้ปลามันบ่อนอยู่แต่ว่ามันคาดอกจอกเอาบ่ได้ บ่อนอยู่ในกลางมันตัวใหญ่เลย
น้องหน่อย
ปลาเลี้ยงตัวน้องหน่อยน่ะเป็นปลาเค็งเบิ่ง
อ๋อ
ปลาคอบ่ ปลาคอแกงเบ็ดก็บ่กินมันปฏิเสธเหยื่อครับบ่ เฮ็ดเป็นอยู่บ่ล่ะนี่นะ
อืมฟ้าเอาเอา
นะพี่น้องอันพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดที่ว่าเป็นเซียนแหเนาะมาจับมือสลอยสอนนะ <laughs> ค่าค่าซ้อนน่ะจ่ายให้สลอยเทื่อละห้าร้อยบาท <laughs> สอนวานแห
แค่นี้ปะ
แทนที่สลอยสิได้จ่ายให้กลายเป็นได้จ่ายให้สลอย
ไปเถอะจัง
ทั้งพุ่นก็มีจันเลยพี่น้องอีพอใส่ไว้แต่ว่า บ่ถือปลาหยังนอกจากปลาคอกับปลาดุกกับปลากดเนาะถือปลาคอเทื่อหนึ่งตัวบักใหญ่ๆเนี่ยแต่ว่ามันอันนั้นมันตายแล้วพี่น้อง
ฮะ
น้ำท่วมมันตาย อ่ะถือให้เลยพี่ไอ มาหอดกระใส่เลย
ใส่ได้เพมี
คู่ไปทางไหนเบิดวะลอย ทางบ่มีบ่
บัวเด้
บัวก็บ่เห็นเห็นแต่เป็นสีฟ้า
บางอย่างค่ะ
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮาวาดลงมาก่อนจักสิได้ยังมากินหรือบ่มื้อนี้กะ
ทางเบิ่งก็เป็นตัวอย่างค่ะ
แม่นยังตกลงครบบ่
อย่างนี้เขาดี
จับ
อย่างนี้ ว่านแล้วมันจะไปไม่ใช่
แฮก็คัดขาดเด้
แพ้มันก่อหลุดไปแล้ว
โอ้ยมันขาดมันออกบังขาดดอก
โอ้ยค่ะก็บอกเพิ่งก็
ฮะ
มันเป็นน้ำสีมือ
เออในฝีมือเป็นน้ำคนหวานแหละ เบิ่งหน้าตาก็หูพี่น้องอร่อย ทำมาหากินหมานเบิดยกเว้นตึกแฮ โอ้น้ำอุ่นค่ะกะลีเด้
เอาทอดมาสิ
แต่ว่าลงมาน้ำจังซี่น่ะพี่น้องอย่าอมน้ำเด็ดขาดเพราะว่าซะร้อยคันลงน้ำน่ะเพิ่นสิเหี่ยว
อืมชัวร์เลย
ลงมาก็ตดใส่น้ำ หัวอย่างเดียว ยอมรับได้เนาะ แม่นอยู่เหรอแต่เขาจกน้องทำอิฐ
ปลาพันธุ์ปลาใหญ่ เจ้าน้องแต่แรกๆคุณแหละเนาะ
ประมาณสองปีแล้วปลาเป็น
สองปีมันแมนมันประมาณพันใหญ่
ก็เลยปลาก็ยังไงก็บ่รู้
ถ้าเดี๋ยวมันก็ฟ้องเลยก็เลย
ฮะ
ใช่ป่ะ
เอาเพิ่งเอา
ครับเปิดครับ
เอา
ใช่ป่ะ
นี่นี่ไม่ไปก็คิดเลย
เออ <laughs> คนกำลังจะตกแต่ปลานายตัวเดียว
สงสัยสิจบอยู่ตลาด
ไปตกอยู่ตลาดถูกป่ะ
เออมาเลย
สงสัยสิจบอยู่ตลาด
เพราะว่าขับเพิงมาแล้วหอยหอยเก้าหัว
เออ
เอาดู ลองเบิ่ง
<laughs> ลองดูหน่อย เพิ่งว่ามันบ่ให้ก็หัว
มันคือหลายไปเลย
มันมาแบบ
แล้วก็มันเป็นทางนะหันบ่ก็
เผิงลายเลย
เบอร์เบิ่งกูกัน
ขึ้นแล้วทุกคนบัดนี้อัน
เบิ่งกูหมักนี่กับพันนี่นะ
ตึกไปตึกมากะบ่บ่บ่ส่งสิได้
ภาษาไทยเอิ้นหมากหยังไอ้ก็หมากมอน หมากเบอร์รี่บ่
อืมเดี๋ยวได้ยินดอกเบอร์รี่ อืมมาเบิ่งดอกกระเจียวเอื้อยงามเลยพี่น้อง เป็นแถวเป็นแถวอยู่
แล้วก็เป็นหมากแล้ว
ใส่ หมากเบอร์รี่เป็นหมากแล้ว
บ้านเฮาเอิ้นหมากมอน
เออเป็นหมากเลยพี่น้อง
นี่สอง
เดี๋ยวไปนับโอ้ย
สาม สี่ห้าหก
โอ้เป็นหมากเสย หมากมันบ่นี่นะ
เออหมากมันน่ะ
เอออันนี้อันชีเหล่แล้วมันสิซุก
เออ
เอ
ถ้ามันเป็นที่เนี่ยมันสม
อ คือคือคือขนาดนี้ เอ้ยพี่น้องดอกกระเจียว <laughs> งามเซยนี่ปลูกง่ายเลยเนาะเป็นดอกขึ้นมาแล้วเอ้ามักซารี่มาใส่มาปนกับดอก
นี่ไอ้ก็ตัวนี้งาม
เดี๋ยวอันมันก็มันเหี่ยในมันเหี่ยในอย่างเงี้ย
กระเจียว <laughs> เออนายมันเหี่ยแล้วมันเกิดอีกฮะ
นี่ไอ้ก็ไอ้ก็
เดี๋ยวไอ้มีลูกไปปลูกเลย
อื ม
พี่กินพี่จุ่มไล่ไปนี่มันสลีนไอ้มีลูกไปปลูก
คักอีหลี อีหยังนี่นะเปียกกระจอดแล้วมาขึ้นมาได้ใช่นี่นะ <laughs> ปลาบ่ได้ซะพี่น้องเอ้ย
ไปไปไปหาตัวไอ้แวนปะ
เดี๋ยว สิไปซื้อปลาอยู่ตลาดพุ่นเลยพี่น้องเมื่อป่นแต่ว่ามื้อนี้นะสาวขาวมีแผนแผนกับแผนการบ่ดีปานใดหรอกพี่น้อง
มึงไม่นั่น
นี่นี่นี่
มารอตลาดพี่น้องเอาของกินแรง เมื่อตอนเมีย
เอาอันนี้น้ำอันนี้น้ำบ่
บ่มีกบมาหาเลาะซื้อกบมาให้เมียอันป่นสู่กิน
มาซื้อชิ้นกล้วยน้อยโลดบ่ต้องซื้อกบ
กินถ้วยหน่อย
ควายน้อยเนาะอันนี้เนาะ
แมนแมน
อันนี้ได้แบ่
ตัวนี้แบ่
เออใช่จะแบะ
หัวมันก็คล้ายบ่หัวมัน
ขายสามสิบพันหัวมัน
แหละ
แบ่มันทางเบิดเลยสินแบ่นะ
อันนี้ก็หมูยองค่ะแต่ว่าตัวนี้บ่เผ็ดตัวนี้
จับไปจับมาอยู่บ่จะเถื่อเฮานี่เนาะ
จับโลด
อันนั้นเป็นผูดอะกล้วยเบิดบ่
เอาตัวนี้คือขาดไง
เออ นี่มันขาดละขาดกระยามันเอาตัวใหม่
เอาตัวนี้ก็ได้เอา
สามสิบพอกินอยู่ได้
เอาสินเออสามสิบพัน เอาสินควายน้อย เศร้าหาก็บ่ได้บ่เจ้าเจ้าจังบ่ได้ทอน
แล้วหาบ่ได้ เออเขาก็เอาใส่สี่สิบเลยมันจังบ่ได้ทอน
โอ้
บ่ทันไหมค่ะ
ปลาใหญ่บ่มีเนาะแม่
ได้ปลาใหญ่
เอามาหาสองหมื่นแล้วบ่จะแบบเป็นโตเลย
เนาะ
ตัวใหญ่
สินควายน้อย
ของในครัวเลย
เออเจ้าครัว ขึ้นมันเลย สบายดิ
กลับมาตลาดแล้วพี่น้องมาฮอดบ้านแล้วบัดนี้ <laughs> ได้ปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่งเนาะแล้วก็สิ้นสิ้นเป็นสิ้นควายน้อย ตอกหนึ่งเดี๋ยวจะให้แม่กินแก้วเฮ็ดเมนูอาหารแลงพี่น้องกินกับ <laughs> กินกับอันหมักสไลด์เป็นไดลูกหึ <laughs> ข้านอยู่คือแขนี่ คือสิเศร้าเลยแหละพี่น้องคนมันมึนนั่นนี่นะใครคือสิบ่ขายดอก เนาะลูกเนาะ คนเด้อๆมันมึนแบบนี้น่ะบ่ขายดอกเนาะ <laughs> ได้กล้อง <laughs> มากกล้องกันนานสี่โมงแลงพี่น้องแม่กินแก้ว กำลังช่วยเขา เพราะว่าเพิ่นหนึ่งข้าวเย็นเนี่ยกินซ้ำหมดแล้วพี่น้องยกก็บ่ได้ แม่นเยอะ
แม่นแล้ว
<laughs> แบบช่วงอันมื้อช่วงหลังๆนะเฮาเที่ยวมาบ้านดูเนาะ
แม่น
เที่ยวมาบ้านดูแหละบัดนี้หนึ่งเขาไว้แล้วบ่มีผู้กินพี่น้องก็สิถิ่มก็เสียดายก็เลยอุ่นกินอุ่นกินจนเหนียวกำลังสิเป็นหมากเนาะมะขามกันแม่กินแก้วกำลังเอาใบมะขามไปใส่ต้มปลาค่อพี่น้องมื้อนี้หอบแรงเมนูแรงเฮาสิได้กินข้าวกับป่นปลาค่อใหญ่ไปหาซื้อกบบ่ได้พี่น้องก็เลยซื้อปลามาป่นแทน
อยากกินแท้ๆป่นกบค่ะ
ฮะ
หาขุดเอาติ
อยากกินป่นกบหากบ่อยากให้มันมีกระดูก <laughs> อยากกินป่นกบแบบบ่มีกระดูก <laughs> แบบบ่ใส่กระดูก
เป็นหยังคืออยากกินป่นกบ
เห็นเขาเอาลงในเฟซนะมันเป็นตาแซ่บอีหลีเดะป่นกบ
แซ่บแฮง
อืม
แซ่บสำหรับงัวอยู่
แซ่บกว่า
ป่นกบหั้นใด
อืม
เออ ต่อไปก็สิซื้อแต่กบมาให้เจ้ากินโลด
<laughs> เกี่ยวหยังกันวะ <laughs> นั่นลูกเดี๋ยวสิเก็บหมักเพชรพี่น้องเก็บเอาไปอันใส่กับป่นปลาคอหารอซื้อปลาดุกบ่ได้พี่น้องความจริงก็ป่นปลาดุกแซ่บกว่ามันสิออกมันๆเนาะแต่ว่าปลาดุกอยู่ตลาดเบิดมันแรงเขาว่าปีนี้มันหาปูหาปลาบ่ได้ก็เลยเหลือเหลือแต่ปลาค่อก็เลยจำเป็นเอาปลาค่อ <laughs> เฮาก็ไปหากินก็หาบ่ได้ช่วงนี้ก็คือกับเขาเจ้าไปหาแหละพี่น้องมันบ่ได้ก็เลยได้ซื้อเขาเจ้าคันบ่ซื้อก็บ่ได้กินยกซุมื้อนี้
พอบ่
พอแล้ว <laughs> มักพริกนี่ใส่น้อยก็บ่เผ็ดพี่น้องใส่หลายก็เผ็ดมักเผ็ดก็ใส่หลายมักบ่เผ็ดก็ใส่น้อยๆเอาปลาค่อใหญ่ทุกคนตัวละสามสิบพันกีบประมาณตัวละหกสิบบาทพู้นแหละพี่น้องปลาบ้านเฮามันหาอึดแหน่
เอาหอมสิ
อืม
จักหน่อยยาม
ตัวละสามสิบพันกีบ
อืมน้องมาเล่นนำ <laughs>
เอาแต่หางมัน
บ่เอาโลดจงไว้แต่หัวแท้ๆเออ
นี่แหละ จึงไว้แต่หัว
<laughs> ตำแหลกๆก็เอาน้ำใส่
เราบอกเคยตาม
นี่ทุกคนเมนูอาหารแลงเราพร้อมเสิร์ฟแล้ว อันนี้สิเป็นเป็นซี้นควายน้อยนะพี่น้องเป็น เป็นซี้นควายน้อยบ่ฮู้ว่าควายดำหรือควายดอนเขาเจ้าอันห้อยแซนใส่ตอกขาย อันนี้ป่นปลาค่อพี่น้องหน้าตาก็สีขาวๆจักหน่อย <laughs> ขาวอยู่แต่ว่าทางในมันแซ่บนี่พี่น้องกินกับหมักสไลด์หมักสไลด์ก็ซื้อราคาบ่ได้แพงพี่น้อง กับอันนี้ ผักหอมเปรย์แล้วก็อันนี้คือผักกังสายเฮ้ยบ่แม่นผักขาวทองพี่น้อง พอผิด <laughs> อันนี้คือหัวปลาค่อพี่น้อง <laughs> กินป่นแล้วก็มากินหัวมันนำเนาะเพราะว่าหัวมันก็แซ่บไปอีกแบบ อันนี้ก็แซ่บไปอีกแบบ มันให้คนละรสชาติกินกับข้าวเหนียวร้อนๆฮะก็ สวยแล้ว ยังเป็นอายอยู่ อันนี้พี่น้องกินข้าวแลงนำกันกิน
มาเด้อทุกคนกินข้าว
กินข้าวกับป่นพี่น้องเอ้ยเมนูทำอิฐเนาะของซ่องเกาะแก้วออแกนิคครับ <laughs> ปกติก็
<laughs>
กินแต่แกงเห็ดปวกบ่
แม่น
มื้อนี้กินป่นแต่ว่าพอได้กินป่นแล้วเดี๋ยวสิซิมมันซิมซี้นควายน้อยก่อน
อืม
อืม แซ่บพี่น้องมันอ่อน <laughs>
มาเด้อทุกคนกินข้าว
เจ้าบ่กล้ากินเนาะ
แม่นยันเป็นควายดอน เพราะว่าสิผิดกรรม
บ้านเราเขาเจ้า ย้านผิดกรรมพี่น้องเพราะว่าคนที่ออกลูกใหม่ถ้ากินควายดอนกับเอี้ยนเนาะ
แม่นเอียนน้ำ
อืม ไม่ใช่พิษเอาไปเอาเอาเอาเนื้อสิกิน มันก็เต็มที่เฮาแล้วบัดนี้ทำสิกิน แม่งกินแก้วกินบ่ได้ กินป่นนะสดกิน รุ่นเขาอั่นอีพ่ออีแม่น่ะกินป่นนะจ้ำกินแต่มารุ่นรุ่นเฮาน่ะสดกิน อืม บ่บ่บ่แซ่บคือมักได้อยู่ซื่อคม
อันนี้คมบ่
อืม คมพี่น้องเลยได้คม พ่อกับแม่กินส่วนลูกสาวนอนพี่น้อง อืมแกมปลาค่อ สุดยอด อืมคนละครั้ง
แก้ม
แกมปลาค่อ ทำมักใหญ่พี่น้องมัน กลิ่นร้าย เนื้อมันแบบ
แซ่บเนาะ
อืม ตรงนี้เสียงตู่เขาเจ้าพี่น้องสงสัยเขาเจ้ากินดอง แต่บ่ฮู้ว่าทางใด เดือนนี้เดือนหยังเดือนหกเนาะ
แม่น
เดือนหกมันเป็นเดือนเจ็ดเลยนี่ แม่นอยู่
อืม
เดือนหกสากลแต่ว่ามันเป็นเดือนเจ็ดเนาะ
อืม
เป็นเดือนเจ็ดลาว
ตัวยังบ่ทันเข้าพรรษาเอาได้
อืม แต่ว่าคันคนสิเอา แท้ๆน่ะบ่เกี่ยวกับมื้อกับวันดอกพี่น้อง เขาเจ้าบ่บอกซ้ำ ป่นนี่นะขนาดว่าเราแบ่งให้อันพ่อเฒ่าแล้วนะแบ่งให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าแล้วยังหลายคือเก่ากับหัวปลานี่ก็แบ่งแล้ว
อืม
<laughs> กับอันนี้ก็แบ่งให้เพิ่นแล้วก็ยังหลายคือเก่ากินสองอัน กินสองผัวเมีย ลูกสาวบ่ทันได้ใหญ่เนาะกินหยังก็บ่เบิดพี่น้อง
หมากน้อยมันน่ะขมขม
เอาใหญ่บ่คมเนาะ
อืม
กรอบ
อืม
อืมเรื่องแต่ทางบ่ <laughs> ก็บอกหยังกันได้ยินเบิดอืมตัวข่อยขม
มันไงเนาะ
อืม
บ่ได้ตัว
ทำพริก บ่
หึ
ทำพริก
แม่น
อืมอืมขมขมบ่ซื้อจักเทื่อพี่น้องมาสไลด์
แซ่บเลย
ไม่เหมือนกินกับซอยจุคือคืออยู่มันแบบมันขมๆหน่อยนะรสชาติแบบมัน
เดี๋ยวเพียบ
อืมอ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวไปก่อนพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องลาแบบข้าวเต็มปาก <laughs> พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีบ๊ายบาย
แก้ม
แจ่มปลาคอ